คุณธนวันคะแน่นอนว่าแม้ว่าศูนย์กลางตอนนี้จะยังอยู่ในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะแต่ว่าภาพรวมนั้นผลของพายุค่ะก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่และสลับกับฝนที่ตกไม่หนักนะคะแต่ว่าก็แผ่ไปทั่วเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาค เหนือนะคะตอนล่างรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยค่ะข้อมูลแบบนี้ค่ะจะยังเห็นพื้นที่ได้นะคะว่าทิศทางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้ละค่ะเป็นทิศทางที่ จุดศูนย์กลางนะคะของพายุโนรูตอนนี้ค่ะ อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วก็ยังพบว่าพายุนั้นมีการเคลื่อนตัวช้าลงค่ะอยู่ที่ประมาณ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่งผลให้เกิดฝนตกแผ่เป็นวงกว้างค่ะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและ ด้วยนะคะซึ่งทางว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีฝ่ายวิชาการในฐานะโฆษกกรมอุตุ ก็อธิบายไว้นะคะถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งบ่ายวันนี้รวมถึงช่วงค่ำวันนี้ด้วยค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
เคลื่อนตัวยังเคลื่อนตัวช้าๆเราคาดว่า ศูนย์กลางพายุเนี่ยน่าจะไปอยู่แถวๆประมาณรอยต่อของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับซึ่ง จะเดินทางในทิศของตะวันตกมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ไปชัยภูมิเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็เข้าสู่ทางภาคเหนือตอนล่างนะครับ ผลกระทบในช่วงนี้ยังคงมีอยู่ครับ ยังคงมีฝน ตกเป็นบริเวณกว้างอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณที่ อยู่ทางด้านภาคอีสานเดี๋ยวนี้กลุ่มฝนจะเลื่อนมาตกเป็นส่วนและทางภาคกลางนะครับภาคตะวันออกจะมีกลุ่มฝนที่ตกหนาแน่นนะครับ
บรรยากาศสดอีก ที่เราพามาให้เห็นวอรูมค่ะศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังสถานการณ์พายุโนรูนะคะซึ่งศูนย์นี้ค่ะเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงขมักเขม้นกันค่ะสำหรับการสื่อสารข้อมูลระหว่างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูข้อมูลดาวเทียมข้อมูลเรดาร์ฝนข้อมูลด้านการพยากรณ์และการวิเคราะห์ต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะจะยังเห็นได้ค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเนี่ยค่ะวอลลุ่มแห่งนี้ยังคงปักหลักกันอยู่นะคะเพื่อที่จะสื่อสารกับประชาชนรวมถึงทิศทางที่จะเกิดขึ้นของพายุโนรูตอนนี้ด้วยค่ะสถานการณ์แบบนี้จะยังมีต่อเนื่องนะคะและยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเมื่อพายุเกิดแล้วค่ะสิ่งหนึ่งที่เกิดตามมาและเป็นนัยสำคัญนั่นก็คือปริมาณของฝนที่ตกนะคะ แน่นอนว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะฝนตกหนักผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้อาจจะเบาบางมากขึ้นค่ะแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ของพายุดิเปรสชันอยู่นะคะขณะเดียวกันฝนจากพายุโนรูนั้นยังคงแผ่ค่ะเข้ามาถึงพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือภาคกลางและภาคตะวันออกโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะมีผลต่อทิศทางของฝั่งอยุธยาลงมาปทุมธานีกรุงเทพมหานครนนทบุรี สมุทรปราการค่ะพื้นที่เหล่านี้แน่นอนว่าอาจจะต้องติดตามกันเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวมีข้อมูลยืนยันกันแล้วนะคะว่าเริ่มมีพื้นที่บางส่วนค่ะเกิดน้ำล้นคลองแล้วด้วยเช่นเดียวกันนั่นอาจจะเป็นสถานการณ์หนึ่งที่มีการระบายค่อยๆระบายกันออกมารวมถึงปริมาณฝนนะคะที่ตกหนักสะสมเองในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดเองซึ่งอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นจากผลขอบของพายุโนรูเนี่ยแหละค่ะนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะคุณธนวรรณคะ
ขอบคุณคุณภัทราพรค่ะ